อ่าวันนี้จะมาโชว์อะไรอ่ะโชว์วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นในโลตัสเนาะเป็นอะไรเอ่ยให้คุณจะทำอะไร อะไรครับ เรียกว่าอะไร อ่าไดโนเสาร์อ่าวางวาง <laughs> อย่าโยนเอาแล้วก็เดี๋ยวเราบีบเลยเนาะเพราะเราแช่แล้วเนาะแช่นะอีแช่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวนะอีต้องบีบอ่ะ
ค่อยๆบีบออกมา
อ่า
ให้เป็น
บีบเลยครับ จับสองข้างไหม จับสองข้างเลย เออ
ไม่อยากให้ทำไมเนาะ
ก่อนนะ
ก้อนหินอะ
มีสองสีนะไอ้คุณ
ที่จริงโชกุนน่าจะเลือกที่จะทำเป็นไดโนเสาร์หินอ่อน
แม่น อ๋อเออเดี๋ยวปอไอ้คุณครับนี่ไข่
นี่ใคร
เออไข่ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ถ้าถ้าเป็นหัว
เราเป็นคำ
ใช่
ไดโนเสาร์
ว่าที่ไดยันไดโชดาว
ได้คอยาว <laughs> ใช่ไหม
แล้ว
บีบเต็มๆนะครับ
เหมือนบีบยาสีฟันเลยเนาะ
อืม
เฮ้
เหมือนได้คุณแปรงฟัน
ทำตัวมันด้วยลูกอันนั้นหัวมัน
ไปให้นาฟังหน่อยสิ เอาอีกเลยครับ เดินเอาก้อนหินไหม ก้อนหินอยู่ไหนนี่ บีบเลยใช้สองมือสิ ให้คุณใช้สองมือ
ก้อนหินมันควรจะเป็นสีช็อกโกแลตนะเนี่ยว่า
มันคือ
ทำไมก้อนหินสีชมพูล่ะ
มันคือแกนดี้
ไปละ อันนี้ชื่ออะไร
คืออะไรเลยนี่คือช็อกโกแลต มันคือช็อกโกแลต
<laughs> คนนั่งเรียบร้อยหน่อย
อันนี้ชื่ออะไร เอาอันนี้มาให้ผมเหงานะ
อ่ะจูบไปมา หมดละ
อันนี้มากับล่องล่องแกล้งเดียวเดียวกาเลยอ่ะ
หมดละ ครับดูปากสิครับ เสร็จแล้วเหรอ ไอ้โกเสร็จแล้วครับดูปากสิครับ เอออร่อย
อร่อย
อ่ะไอ้คนถือถือโชว์เร็ว
เงียนก็จะเงียนขึ้น
อ่ะถือครับเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับดูปากสิครับอ่านกินอันนี้ต่ออ่ะโชว์ก่อน เอาไหนอีโชว์เหรอ เออความ เนาะ
นั่งนะ
เอ้าเนาะเสร็จแล้วให้คุณ
วันนี้จะมารีวิว
ให้คุณครับไป อ่ะไม่ละ
ไดโนเสาร์ครับ
อ่ะรีวิวไดโนเสาร์ครับ อ่ะอ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆเอาจะกินอะไรอ่ะ
ไดโนเสาร์ครับ
กินเลยกินอะไรน่ะไข่ไม่บอก ก้อนหิน
ก็ถึง
กินก้อนหินอร่อยไหมก้อนหินอร่อยไหมครับ ก้อนหินอร่อยอ่ะตัวต่อไปกินอะไรดี กินอย่างอันนี้อย่างหมู
ขนาดนี้
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ให้นะดูเออ กินเลย อ่ะต่อไปกินอีกไหมกินไข่ไปอันไหนไข่ นี่กินไข่ อร่อยไหมเยี่ยมไหมกูด กูด ไอ้กูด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 อีกรอบกูด
เมื่อกลัวเขาจะรีวิวได้ เดี๋ยวก่อนเด้อ
โอ้ยกินหรือยัง
แล้วเนี่ย ยัง
ยังครับนั่งดีๆนั่งดีๆ กูด ไอ้กูดกูดเยี่ยมเยี่ยมมือเยี่ยมยังไงเยี่ยมยังไงครับเยี่ยมให้นะดู
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมยังไง
เออ หมดพอดี
ยัง
ยังครับ
ยังครับ ทำไมไม่
ไม่เป็นตัวมันโดนหักครึ่งครับ